เฮ้ยบังกล้องว่ะ
ชูนี้หน่อยนะ
เข้ากล้องเข้ากล้องหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวเขาไปตัดออก เอ้ยเจาะเจาะเจาะ
เล่นดี แม่นแม่น จำได้ผมเคยเจอ
เขาก็เคยเล่น
เล่นดี
เขาก็เคยไปเล่นตอนเช้านะ
เช้าก็ไป
ใช่ครับวันนั้นเข้าไป
มือปืนหน้าต้องชิดหน่อยแล้ว
สามพอแล้ว
หน้าต้องชิดนิดนึง
เฮ้ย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 เอามากรรมการดีกว่า ไม่เป็นบ้าเลย
ไม่เป็นไรถ้าโดนขาไม่เป็นไร
อัตโนมัติเหรอ
เปิด ผักไว้
เอา
ไม่ฟาว น่าจะต้องฟาว
เกมไม่ต้องแพ้
พอ ไม่ใช่นะดูเขาเปลี่ยนตัว ชุด เขาเล่นดีนะ อันนี้คือชุดทีมเขาแหละ ครับ เฮ้ย เชิญ
พี่เอก
ช่วยบอกยี่ความเป็นอะไรที่ฝั่ง
เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่ เลี้ยงเงี้ย เธอวิ่งระวังนะลูกพื้นมันสากนะล้มลงไป ฮะ ดีขึ้นเยอะ ยังไม่ทันได้กินยาเลย เขาชอบไปกลางคืน กลางวันอะเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้จ้า
เข้ากล้องเข้ากล้อง
เข้ากล้องเข้ากล้องอ่ะเธอเข้ากล้องเร็ว เข้ากล้อง นี่มาเข้ากล้องมาเลี้ยงบ้านหน้ากล้องเร็วปั๊บปั๊บปั๊บ
เธอมาเข้ากล้องหน่อยมา มาตรงนี้ มาตรงนี้เร็วมาตรงนี้ดิเธอมาตรงนี้เร็ว
เวนเทนเวนเทน
เร็วเร็วเนี่ยมาเนี่ยมองมองมา
เออเลี้ยงเลี้ยง
ปัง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  นี่ เยี่ยมทำเยี่ยมหน่อย
เออปลาใส่กล้องแม่งเลยเออ
เยี่ยมหน่อย เยี่ยม
นี่เยี่ยมเยี่ยมกดไลค์กดไลค์กดไลค์ เดินเตะกล้องอีก เกือบเกือบ
อุ้ย
เอา
ขาฉีกเลย
เป็นแรปเป็นแรป แรปเปอร์แรปเปอร์ รู้ฝุ่นเยอะมากเลยที่เราเล่นฝั่งนี้
เอ้ฝั่งนู้น
ไก่ไก่ เดี๋ยวไก่งอแงไม่เป่าให้นะ เดี๋ยวไก่งอแงไม่เป่าให้นะ
แป๊บนึง สองบอล
เนี่ยสองอันนี้สอง
แต้มเดิน 7 แต้มอยู่โอเคเดิม
ใช่ที่นี่มีคนเล่นดีนะ
คุยอยากจะคุยเปล่าอยากจะคุยโอ้โห
ดูดิ ดูใช่
ถ่ายรูปไปเลย ดูด้วยดิ
ไอแมนนี่ก่อน เล่นอยู่ ตรง บางหิน หมู่บ้านอมรพันธ์นะ ก่อน ไอ้ที่รับเอายังอ่ะ
อะไรจาน
เนี่ยจีส่งจีไปยิงเนี่ยอยากอยู่ทีมเทพบ้างอะ จีเปอร์เซ็นต์นี้จียังไม่พลาดเลยนะ
ดูด้วยใครจ่ายจานดูด้วยใครจ่าย
ไอ้คนจ่ายตัวยิงมึงเด็นี่ไม่มีแต้มเลยนะ
ยังไม่มีแต้ม
เออเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะไม่มีแต้มกลับบ้านไม่ได้นะ
ใส่บ้างไงต้องใส่บ้าง
เหมือนลุงแซมเนี่ยลุงแซมอ่ะ
หาแต้มก่อนหาแต้มก่อน
เนี่ยบักกี้ไอโดเอาจริง
แซมอะไรแซมอะไรแซมอะไรแซมแซมแซมเหรอ แซมแซมเหรอ
ยังไม่เอาจริง
เอาจริงเอาจริงเอาจริงอ่ะ
ยังไม่เอาจริงก็ยังไม่เอาจริงเดี๋ยวเอาจริง
เดี๋ยวจริงเดี๋ยวจริง
เอาจริงแน่นะ
จริงแน่นะ
เอาจริงแน่นะ
เมื่อกี้แหมเนี่ยไปยังหล่ออยู่ก็หล่อ
เดี๋ยว ไปเดี๋ยว
เฮ้ยเป่ายังกัดตำรวจต้องมีตำรวจนะ
รับบอลรับบอลคนหน่อย
ชก มีแต้มแล้วนะครับ โอ้ยลงไปได้ไงวะเนี่ย ลงไปได้ไงวะเนี่ย พี่เอกยังกระชากอีกเหรอเนี่ยวัยรุ่นแล้วกระชากอีกกระชากไว นี่บอกแรงไม่ได้ออกเลยพรุ่งนี้เช้ามาออกแรงกันนะ วันดูด วันดูดวันดูด เอ้ย ลื่นลื่นลื่น